สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนงรัก ลิมชูประภานะคะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่ท็อปเซ็นทรัลอุบลราชธานีค่ะ นี่คือบรรยากาศในท็อปค่ะ ที่หนูกำลังฝึกงานอยู่ หน้าที่ของหนูนะคะเป็นแพ็คแมนยิงป้ายประจำร้านค่ะ มีรถประจำตำแหน่งด้วย นี่คือรถของหนูที่ใช้ทำงานค่ะ หน้าที่ของหนูนะคะก็จะเตรียมป้ายโปรโมชั่นไว้เวลาเปลี่ยนโปรโมชั่นร้านค่ะ แล้วก็ยิงป้ายเปลี่ยนป้ายให้ถูกต้องตามราคาสินค้า มีการช่วยพี่ GR ในเรื่องเอกสารในออฟฟิศค่ะ สิ่งที่หนูประทับใจในการฝึกงานครั้งนี้นะคะ คือได้เรียนรู้งาน แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้น มีพี่ๆที่น่ารัก และผู้จัดการที่น่ารักค่ะ พี่ขอเป็นตัวแทนชวนน้องๆ มาเรียนแผนกการจัดการสำนักงานดิจิทัลกันเยอะๆนะคะ มีประสบการณ์ในการทำงาน และมีรายได้ในระหว่างเรียน มาเรียนกันเยอะๆนะคะ